อีชาย มึงยังมีชีวิตอยู่เหรอมึงมาบ้านกูทำไม
อ๋อผมผมมาเอาของขวัญครับผม
ฮะ ของขวัญอะไร
เนี่ยเต็มตู้เลยครับเนี่ยแบบ
มึงไม่มีหรอกมึงโดนตัดมอกองมรดกไปแล้ว
ผมมีชื่ออยู่ในพินัยกรรมครับ
มึงเสนอหน้ามายังไงมึงกล้าดียังไงเข้ามาถึงบ้านถึงเรือนชานของกู มึงไม่มีสิทธิ์เข้ามาถึงเขตพระราชฐานชั้นใน
อาจารย์ยังออกเสียงไม่ชัดอาจารย์ไม่ต้องพูดดีกว่าครับ
ทุกคนดูหน้ามึงค่ะมึงไปไหนมาเนี่ยทุกคนก็กูก็รำคาญเวลาคนถามหามึงกูก็บอกว่า
ขายของ
ไม่ต้องมาถามค่ะ
ผมขายของอยู่ที่ปิ่นเกล้าครับ ไปอุดหนุนได้ครับผม
ถึงก้าวอะไรขายอะไร
ปิ่นเกล้าอาหารตามสั่ง
อ๋อถึงว่าวันนั้นกูไปวนคลองหลอดกูเจออยู่มึงอยู่แถวไหนแถวต้นไหน
น่าจะต้นที่สองครับ
เยื้องๆกลาโหมใช่ไหม
แถวตอกขาเก
เข้างานกี่โมงสี่ทุ่ม
เข้างานสี่ทุ่มเลิกตีสี่
โอเค ฝากใช้บริการด้วยนะดีๆทำอะไรมึงไปทำอะไรไหนมึงชี้แจงสิมึงไปทำอะไรมา
ขายอาหารตามสั่งครับ ขายอาหารตามสั่งครับเปิดร้านไม่ได้เปิดร้านหรอกครับทำต่อจากคุณพ่อครับ
อ่า
ตีบุญส่งบายชัยจูเนียร์ครับ
ใช้คำว่าคุณพ่อด้วย
ก็เหมือนอาจารย์ให้สัมภาษณ์ในรายการเนี่ยว่าคุณพ่อคุณแม่ดิฉันนะคะ
โอ้โอ้ ขายข้าวขายอะไรขายอาหารตามสั่ง
ใช่ครับ
ชื่อร้านใช้
ตีบุญส่งครับ
อะไรนะ
บายชัยจูเนียร์ครับ
อะไรนะ
ตีบุญส่งบายชัยจูเนียร์
มึงขายของหรือกูเห็นมึงเตะบอลยี่สิบสี่ชั่วโมง
ผมขายของเสร็จเลิกสี่ทุ่มครึ่งผมถึงไปสนามบอล
อ่า สนามบอลงานดีอยู่นะสนามบอลขาวๆด้วยนะนะแอบส่องอยู่นะ
ได้ยินยังอ่ะฟอร์ด
เออทุกคนได้ดูมันนะเออมันยังเยอะเออมันยังมีชีวิตอยู่เด้อเด้อเออ
ขอบคุณครับ
เหนื่อยไปแล้ว